เฮาก้าวผ่าน
ลาคำเอ้ยแม่น้องบ่ฮักอายเลยโดนการ
มีน้องอยู่เคียงข้างหักมันสิไว้วันเฮ็ดหยังน้อ
บุญอายบ่ถึงสองเฮาต่างกันสายเน้นปันลุน
ย อายอย่าถอยสู้ไปให้สุดน้องสิคอยอยู่ส่งแห่งใจ
อายบ่สู้เขาคนที่แม่เจ้าหมายตาเอาไว้
เอากระสร้างแม่โอ้อายแค่ทำไมกะน้องมีใจให้อายผู้เดียว
น้ำเชี่ยวโบราณว่าอย่าเอาเรือควา
น้องสิพาลอยเลียบเราฟังหากแท้สยายังบ่เกี่ยว
ง แม่เจ้าไล่อายนี
สิหอ่บผ้าตามสุดฟ้าเขาเขียว
ไอสิไปมองคนบ่เที่ยว
ลี อยู่ลืมได้สิซอก
ก็มาส่งแอมโมอีกหนึ่งตัวนะครับผมตัวนี้
กำแพงชนชั้น
838 นะครับผม
กันหักสองเอา
ก็ MP3 อันนี้เป็นของลูกค้านะครับ
อดเอาเด้ออา ย
ลีลาวดีเจ้าคือหัวใจแต่บุญหักอายบ่สมเจ้า
ผมก็ได้แก้สายแล้วนะครับผมก็ต่อสายใหม่นะครับ
ดอกน้อ
ตัวนี้ทำชุด
มีแต่สิไป
ขยายใหม่นะครับผม
บัดฮักแล้ว
ก็ต่อครับได้2 ดอกนะครับ
แม่นบ่
หักเบิดใจบ่มีหยังทอ
เป็นไว้คู่นะครับผม ถ้าเป็นไว้เดียวก็ได้ 4 ดอกนะครับ
บุญอายบ่ทอสิเป็น ผู้เจ้า
ส่วนกลางก็ได้4ดอกนะครับผม ก็เป็น 6.5 นิ้วนะครับ
เกิดมาสานีบุญอายบ่พ่อเป็นครูเจ้าดอกเด้อน้องหลายลีลาวดี
แหลมก็ได้ 4ดอกนะครับผม คร่าวๆนะครับผม วันนี้เอามารีวิวก่อนส่ง
ขอบพระคุณเจ้าภาพ ใหญ่ใจสปอร์ตครับ ขอบพระคุณเจ้าภาพคนสวยด้วยนะครับ
ส่วนกลางนี้ก็ทำเสียงใหม่นะครับผม
ขอบพระคุณสำหรับ F150 ครับผม น้ำเชี่ยวโบราณว่าอย่าเอาเรือขวาง
น้องสิพาลอยเลียบเราฟังหากแท้สยา
คร่าวๆนะครับผมก่อนส่งวันนี้นะครับผมผมก็ขอขอบคุณ
ยัง บ่เกี่ยว
แม่เจ้าไล่อายนี
ลูกค้าด้วยนะครับ
สิ
ผมก็
่
หอบผ้าตามสุดฟ้าเขาเขียว
ขอจบวิดีโอคลิปแค่นี้นะครับผม
ไอสิไปมองคนบ่เที่ยว
ลี อยู่ลืมได้สิซอกหา จนพอ กำแพงชนชั้นกันหักสองเอาอดเอาเด้ออาย